สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาแจก 9 ลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นของชื่อเล่นเนาะไม่ใช่ชื่อจริงนะครับ ก็มาเซ็นตามคำขอก็แล้วกันนะครับ โอเคมาชื่อแรกเลยนะครับ ชื่อของคุณไอเดียนะครับ ไอเดียสระไอนะครับออ่างนะครับ แล้วก็สระเอดอเด็กนะครับ แล้วก็จบด้วยยอยักษ์นะครับ ใส่สระอีนะครับ ไอเดียประมาณนี้นะครับ ต่อไปชื่อของคุณออสตานะครับออ่าง นะครับออ่างอีกตัวหนึ่งสอเสือนะครับ ต่อเต่า จบด้วยสระอานะครับออสตาประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณสกายนะครับ สอเสือ นะครับกอไก่สระอาจบด้วยยอยักษ์นะครับสกายต่อไปนะครับ บัวหอม บัวหอมบอไม้นะครับ วอแหวนนะครับหอหีบนะครับออ่างนะครับแล้วก็จบด้วยมอม้านะครับ บัวหอม ต่อไปคุณชื่ออาชินะครับออ่าง สระอาชอช้างนะครับ สระอีเลยนะครับอาชิ ต่อไปสายฟ้านะครับ สายฟ้าสอเสือนะครับ สระอายอยักษ์ฟอฟันนะครับ จบด้วย สระอาเนาะใส่ไม้โทนะครับ สายฟ้า ต่อไปนะครับ ตูน ต่อเต่านะครับ แล้วก็จบด้วยนอหนูนะครับ ใส่สระอูนะครับ ตูน ต่อไปฝน ฝอฝานะครับ จบด้วยนอหนูนะครับ ฝน ต่อไปไตตั้นนะครับ สระไอ นะครับต่อเต่า ต่อเต่าตัวหนึ่งจบด้วยนอหนูนะครับ ใส่ไม้หันอากาศและไม้โทรวบกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น 9 ลายเซ็นชื่อเล่นนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ